สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันที่ Big Auto นะคะ ตอนนี้ใครหารถ SUV นะคะ ของแบรนด์ Honda เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เรามีหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกเลยนะคะที่ Big นะคะ ตอนนี้นะคะ ข้อมูลรถตัวข้อมูลสีขาวคันนี้ก็จะบอกว่าราคาไม่ได้สูง แล้วก็สภาพสวยได้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ตัวรถปี 18 นะคะ เลขไมล์แค่ 50,000 กว่าโลแค่นั้นเอง รายละเอียดตัวรถนะคะ ตอนนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ 659,000 นะคะ ตัวรถนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินนะคะ รายละเอียดตัวนี้นะคะ ก็ปี 18 Minor Change แล้วนะคะ ตัวรถนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ไมล์น้อยไมล์แค่ 50,000 กว่าโลเอง ราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะ 659,000 นะคะ สีขาวนะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ใครหารถ CRV ตัวนี้อยู่นะคะ แนะนำได้เลย เริ่มต้นดาวน์ที่ 0% สภาพสวยเลยนะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะ อุปกรณ์เดิมจากโรงงานทุกชิ้นเลยนะคะ สนใจทักได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นรายคันกันก่อน เพราะตอนนี้ CRV เราเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครหารถดีเซลนะคะที่เป็น CRV นะคะ ตัวนี้นะคะ CRV นะคะ เครื่องยนต์นะคะดีเซลนะคะขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นเครื่องยนต์1,600นะคะ ข้อมูลนะคะ ตัวรายละเอียดรถตัวรถสีดำนะคะ ใครหารถ CRV ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 1.6 นะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรถกันก่อน ตัวนี้นะคะ จะแจ้งว่ารถปี 20 เลยนะคะ รายละเอียดตัวเลขไมล์นะคะ เลขไมล์อยู่ที่120,000แค่นั้นเอง ราคาตัวรถตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่859,000นะคะ ตัวรถปี 20 สภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็รถด้วยสภาพเราการันตีเรื่องตัวรถอยู่แล้วนะคะ ใครหารถที่เป็น 7 ที่นั่งนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ แล้วก็ 5 ที่นั่งนะคะ ของแบรนด์ Honda ตอนนี้เรามีเข้ามาหลายคัน เราจะแนะนำเป็นหลายคันเลย อยากดูภายในทักได้นะคะ ทักได้เลยนะคะ รายละเอียดแจ้งเรื่องราคาไว้ก่อนเบื้องต้นเลยนะคะแล้วก็มันจะมีข้อมูลเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวรถ CRV เหมือนกัน เราเน้น CRV อย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ CRV ข้อมูลนะคะ ตอนนี้อีกคันหนึ่งนะคะ ที่เราแนะนำนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวรถจะเป็นปี 18 เหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาไม่แรงด้วย ราคา 599,000 นะคะ ตัวข้อมูลรถตัวนี้นะคะ ปี 18 รถสีเทาดำนะคะ ราคาไม่สูงฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ ดูได้เลย เลขไมล์ตัวนี้เลขไมล์จะนิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ150,000นะคะขับเคลื่อน4ล้อออปชั่นได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมาราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ได้สภาพด้วยนะคะ หน้าหลังเดิมประวัติดีการันตีเข้าศูนย์ตลอดนะคะ มีใบเซอร์ให้นะคะ แล้วก็มีประวัติเข้าศูนย์ตรงตามระยะ ใครหากอยากหาคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าราคาคันนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ 500,000นะคะ 559,000รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เครื่องยนต์เบนซินขับเคลื่อน4ล้อนะคะล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะเดี๋ยวเราเพิ่มเติมอีกคันหนึ่งนะคะของ CRV นะคะ ตอนนี้ CRV เรามีเข้ามาหลายคันเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่โฉมปี 20 ถึงโฉมปัจจุบันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตัวนี้เพิ่มเติมกันอีกนะคะ ตัวรถนะคะ Honda CRV นะคะ ตอนนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปี 22 เลขไมล์นี้ 76,000แค่นั้นเอง ราคาตอนนี้เราเปิดไว้อยู่ที่ 859,000 นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ CRV อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันก่อน ตัวข้อมูลรถนะคะ ใครหา CRV นะคะ สภาพเหมือนป้ายแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคะ ราคา 859,000 หารุ่นนี้แนะนำเลยเลขไมล์ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ อันนี้เรามารีวิวรวมกันก่อน อยากได้รุ่นไหนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ CRV ราคา 500,000 ถึงล้านขึ้นก็มีนะคะ อยู่ที่สภาพอยู่ที่เลขไมล์ยังไงทักมาได้นะเดี๋ยวมันจะมีอีกคันหนึ่งเข้ามาด้วยนะคะ CRV จะเป็นหน้าใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน อันนี้เรามารีวิวสดๆให้ดูเลยนะคะ จะมี CRV อีกคันหนึ่งนะ อันนี้ก็ได้ตัวโฉมใหม่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เราให้ดูเลย รถเราเยอะนะคะ มี 500ถึง600 คันเลยนะคะ อันนี้จะเป็น CRV นะคะ Honda CRV ตัวนี้ได้เจนใหม่เลยได้เปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ ข้อมูลรถนะคะ ตัวนี้เราจะเปิดไว้อยู่ที่1ล้านนะคะ1,130,000นะคะ ตัวรถนะคะ ปี 23 นะคะ ได้หน้าใหม่เลยนะคะ ของ CRV ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน ท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ แล้วเลขไมล์ตัวนี้ก็จะบอกว่าเลขไมล์ก็อยู่ประมาณนิดนึงแสนนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวเทอร์โบแล้วนะคะ เทอร์โบ ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วในหน้าใหม่นะคะ สนใจยังไงทักมาได้นะคะ เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆ ตัวนี้ก็บอกว่าได้ปีใหม่ได้โฉมใหม่ด้วยนะคะ ราคาหายจากป้ายแดงค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ เรารีวิวข้างนอกเพราะรถเรามีหลายคันนะคะ อันนี้เลขไมล์เนาะเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 59,000นะคะ ตัวรถปี 23 นะคะ ราคาที่ 1 ล้านนะคะ1,130,000ยังไงทักมาได้นะ ได้โฉมใหม่ด้วย ยังไงเดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ข้างล่างนะคะ ตอนนี้เรามีรถเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ยังไงทักมาได้เลยนะคะ ที่ Big Auto นะ เดี๋ยวแปะเบอร์ไว้นะคะ